คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินกอมาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางเลขปู่สายเขมรเด้อครับผม ปู่ว่าเลขชุดนี้สำหรับคนงบหน่อยครับผมต้องดูเพราะว่าประหยัดเงินได้เยอะเนาะพี่น้องเนาะก็คือเลขไม่น่าลงทุนเด้อครับผม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางอ่าเลขบ่น่าลงทุนครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม งวดว่างหันแอดมินกอมาเชียร์ก็เอาเลขไม่น่าลงทุนของปู่มา กับพานนะพี่น้องเนาะมีแต่เลขดังๆทั้งนั้นกะ ปู่ก็เอาอยู่ดับอยู่ครับผม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมก็เลยตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผม เป็นแนวทางเบิงสำหรับเลขไม่น่าลงทุนหรือคนงบน้อยต้องดูนะพี่น้องเนาะ ฝาก กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเลขดังเลขเด็ดอยู่หม่องใดเอดมินเก่ามาเชียร์ก็สรรหามาให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าให้ เป็นแนวทางเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเนาะครับเนาะครับผม ปู่ครับ
เออว่าจัง
ลูกหลานเก่ามาเชียร์การนมัสการปู่สายเขมรครับผม
เออเอาสาธุสาธุ
ครับ
ว่าจังได๋เฮา
ครับปู่ อัน
ว่า
อันพอดีลูกกา เห็นว่าปู่มีเลขที่ บ่น่าลงทุนหรือว่าเลขที่คน งบหน่อยควรสิเบิ่งไว้นะปู่ครับผม เป็นแนวทางเมื่อครับผมเพราะว่างวดว่างหันกัดบ่มานำกันกัด
อืม
แม่น อ่าตรงตามที่ปู่เว้าไว้อีหลีครับผม
เออ
ครับ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่างวดนี้ก็เป็นจั่งใด
ครับ เป็นแนวทางเบิ่งครับปู่
วันนี้ก็ไปเป็นแนวทางเบิ่งแต่รัฐบาลไม่มีหวยดับ
ครับ
เอาเขียนไว้ค่ะ เขียนไว้แต่เป็นแนวทางผู้งบหน่อยเออผู้ผู้บ่มักว่าผู้ดับก็พากันไปซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
เออเอาเขียนไว้สี่ห้าแปดเก้าไม่มาด้วยกัน
สี่ห้าแปดเก้า
อ่า
ไม่มาด้วยกัน
ไม่ เออแล้วก็ต่อไปแล้วก็หนึ่งสองหกเจ็ดไม่มาด้วยกัน
หนึ่งสองหกเจ็ดไม่มาด้วยกัน
อ่าแล้วก็หนึ่ง สองสามไม่มาด้วยกัน
หนึ่งสองสามไม่มาด้วยกัน
อ่าแล้วก็หนึ่งเอ้ยแล้วก็สองสามสี่ไม่มาด้วยกัน
สองสามสี่ไม่มาด้วยกัน
เออแปดเก้าศูนย์ไม่มาด้วยกัน
แปดเก้าศูนย์ ไม่มาด้วยกัน
อ่าเก้าสองห้าไม่มาด้วยกัน
เก้าสองห้าไม่มาด้วยกัน
แปดหนึ่งสี่ไม่มาด้วยกัน
แปดหนึ่งสี่ไม่มาด้วยกัน
อ่า แล้วก็หนึ่งกับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
หนึ่งกับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
ห้ากับหกไม่มาด้วยกัน
ห้ากับหกไม่มาด้วยกัน
สองสามเจ็ดแปดไม่มาด้วยกัน
สองสามเจ็ดแปด ไม่มาด้วยกัน
อ่า นี่แหละอันตัวนี้ก็จิจับคู่ไว้ให้หน่อยๆแต่ว่าซุ่มที่เขาเขียนไปยาวๆตามสถิติคือ หวยคำนวณเด้อ
ครับบนหรือล่างปู
เออ ว่า หา
บนหรือล่างครับผม
เบิดเลยทั้งบนทั้งล่าง อืม
โอ้
ดับเบิดเลยบนบนล่างกับมาบ่ได้เลย
มันมันมีแต่เลขกันนั้นทั้งนั้นเลยปูนี่ มันจะเหลือจากตัวละบาทนี่ <laughs>
<laughs>
มี
ก็เอาเอาแต่
มีแต่เลขคักๆทั้งนั้นเลยปู
เออก็สร้างเข้าเจ้า
เป็นแนวทางมองนะปูเนาะ
เออเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งคันว่าปูว่าดับก็อย่าดับนำปู
ครับ
ได้กองสลากบ่มีเลขดับ
ครับผม
เออกองสลากบ่มีเลขดับแต่ว่าปูจับคู่ไว้ให้นี่ก็เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งที่จับคู่ว่า มันสิดับอยู่บ่
ครับผม
เจ็ดอ่าเจ็ดสอง
ป้าเจ็ดสอง
ดับ
ดับ
แปดสามดับ
แปดสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามแปด
สามแปด
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
นั่นแหละดับเรียบร้อย
อันนี้จับคูณอันนี้ดับบนหรือล่างปู
ไปเบิดทั้งบนทั้งล่าง
ป้าเจ็ดสอง
<laughs> คือดังเด้อเจ็ดสองเด้อมันคือมันติดติดลบดับเข้าเด้อ
ครับผม ครับ
อืม
โอ้ ที่ปูให้เลี้ยงกันมากก็ว่าคักแล้วดิปู
เออ
บ่ว่าหาแปดหาเก้า
อืม
ปาดปู
ก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับผมพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
อ่า พิจารณาเบิ่งเอาก็อย่าเชื่อปูเด้ออันนี้ปูคำนวณตามสถิติสี่สิบงวดไม่เคยพลาดถ้าดับคือดับเลยถ้าบ่ดับกับปูล็อกงวดนี่แหละเพราะมันดับหลายงวด
ครับ สี่สิบงวด
อ่า
ไม่มีพลาด
อ่าแต่ว่าคือมันสิโพงวดนี้แหละ
ครับ
บ่โพก็คือบ่โพล่ะแต่ว่าคันมันบ่โพ
พิจารณา
ถ้ามันบ่โพก็สิแม่นมันออกละบัดเนี่ย
ครับผม
อ่ามันก็สิมีตัวออกมันอยู่หั่นล่ะเพราะมันดับหลายโพดอยู่นั่น
แมนอยู่ปูดับหลายอีหลี ตัวที่เหลือคือตัวออกครับพี่น้องเหลือบ่กี่ตัวแล้วครับผม
อ่า อ่าเพราะว่าสองเจ็ดก็ดังแห้งแล้วเด้
ครับ
ดับไปแล้วเด้ของปู่สายเขมร สองหาสองหาปู่สายเขมรก็ดับไปแล้วเด้สองหาสองเก้า
<laughs> แม่นครับผม
อ่าหนึ่งสี่ก็ดับไปแล้วหนึ่งแปดปู่สายเขมรก็ดับไปแล้วอ่าห้าหกปู่เขมรก็ดับแล้วเจ็ดแปดปู่เขมรก็ดับแล้ว
ครับ
จักมันสิออกตัวใดบาดนี้
ออกตัวที่บ่ดับละปู่เดี๋ยวลูกไปไล่เบิ่งก่อนบาดนี้ เอาพี่น้อง
<laughs>
ไปเบิ่งไปไล่นำกันเด้อเพิ่เผลอๆสิมีแต่เลขเบิ้ลละปู่บาดนี้
เออ เอา แม่นเออ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเลขติดเท่ากับมีอยู่ดอกแต่ว่าก็ซุ่มเป็นแถวนั่นคือในความรู้สึกของปู่ส่วนโตปู่ว่าน่ะคันมันเป็นแถวไปหันมันสิดับมันสิบ่มานำกัน
ครับผม ครับผม
คือกลายว่ามันสิพาลอกเข้ามามันก็บ่แน่นอน
ครับ
อ่ากองสลากข้างบนออกคู่หนึ่งข้างล่างออกคู่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
แม่นอยู่ปู่บ่ออกหลายครับ
อ่า ไปซื้อหลายก็เสียเงินเบิดหน้าเป็นทุมก็บ่พอใช้หนี้เขา
ครับผม
อ่าทุ่มมันหางเดียวไปโหลดมันก็สิได้ถือก็ถือบ่ถือตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะ
แม่นอยู่ปู่ ครับ พิจารณาเบิ่งเอา
อ่า
ครับผม
อ่า
เอาปู่แต่ว่าอ่าเลขชุดเน้นๆนี่ วันที่สิบสี่บ่ปู่
อ่าวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่เดี๋ยวปู่ค่อยสิลงให้แต่ว่ากันวันที่สิบสี่ก็สิลงให้เป็นชุดเต็มนั่นล่ะแต่
ครับผม ครับผม
การที่ปล่อยให้น้ำเชียไปก่อนนั่นล่ะกับเก้ามาเชีย
ครับ
ปู่ก็บ่ถิ่มไอ้เลขตัวนั้น
ครับผมแม่นอยู่ปู่
นะ อย่าลืมว่าปู่บ่บ่ถิ่มเลขตัวนั้นเด้อ
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเจ็ดศูนย์ที่ปู่ให้หางเดียว
อ่า
ครับ
อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดระวังปู่บอกไว้เท่านั้น
ครับผม
แต่อีกตัวหนึ่งที่ปู่บอกว่าให้เก้ามาเชียร์น่ะลงไปนั่นห้าเจ็ดมันบ่ปู่ก็เลยว่าฟันหางเดียวแต่ว่าห้าเจ็ดก็ระวัง
ครับผม ครับ
อ่าเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายของปู่มันมีบ่กี่คู่ดอกโค้งสุดท้าย
ครับผม
อ่ามันบ่มีบ่กี่คู่ดอกเฮาก็ใช้
มีแม่นอยู่ปู่
เบิ่งเอา
ถ้าตัดเลขดับออกก็จะเหลือบ่กี่คู่ครับผม
แม่น
ครับ
ตามที่จริงคันชุดใหญ่มันลงไปมันสิมีสิบหกรวมไปแล้วมันยี่สิบสี่ตัวยี่สิบสี่ตัวตัดออกเหลือสิบหกตัวตัดออกมาอีกเหลืออยู่แค่สิบเอ็ดคู่ตัดออกสิบเอ็ดคู่เหลือบนล่างอย่างละสองคู่เท่านั้น
ครับผม
อ่าแต่ตามหลักมันมากก็บ่ต้องกลับว่าบุญละแต่ว่าคันผู้ทุนหลายก็กลับไป
ครับปู่
อ่า
เอาลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งปู่กะ
อ่า
สี่สิบงวดนี้นะปู่เนาะลองเบิ่งครับผม
สี่สิบอ่าหน่วยกันว่าสี่สิบสี่สิบสามสี่สิบสามงวดนี้แล้ว
สาธุ
อ่า
ประหยัดไปได้หลายอยู่เด้อครับพี่น้องมีแต่เลขดัง
ว่า อ่าคันว่าดับนี่ก็คือดับไปทั้งบนทั้งล่างเลยถ้าหือมันสิโพล็อกมานี่ก็บ่บ่เอาแน่นอนบ่ได้เพราะว่ามันก็ดับยาวมันเหลือเกินนะ
ๆครับ ครับผม
มันดับยาวมาเกินไป แต่ว่ากันแต่เลขอยู่ที่ว่าปู่ว่าดับนี่ปู่ก็บ่มักจักตัวดอกปู่ก็สิปล่อยที่ตัวปู่มักนั่นน่ะ
ครับ ครับปู่
อ่าปู่ก็สิฟันแขนๆให้คือหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะมันสิเขียนให้บ่งวด
สาธุครับผม เอาแขนคือเก่าแล้วครับปู่
อ่า อ่าพอบางทีก็ฟันหนึ่งเจ็ดไปให้เพิ่นมันก็เออก็ใครแน่
ครับ
อ่า
เอา
เอาก็จะ นั่นทำเชียร์เก่ามาเชียร์เอ้ย
ครับปู่ลูกหลาน
เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่งพอออกไม่ออกเฮาก็เอาไปอันไหนพอลงทุนเฮาก็จังค่อยลงทุนอันไหนบ่เป็นแต่ลงทุนก็อย่าลงทุน
ครับปู่
อ่าอันนี้เอาไปเป็นแค่แนวทางคุณหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่า
ครับผม
มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาเนาะขอให้พากันมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างกินอย่าให้บกยกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่าง
สาธุ ครับ
สัพพะกาลังให้มันเต็มคือเก่าขอให้ประกันสุขีสุขังจะตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าอ้าวเจริญพรเด้อใส่สติปัญญากัน เจริญกินเจริญธรรมเด้ออ้าวสาธุสาธุ
ครับผม สา ธุกราบนมัสการครับปู่ครับครับขอบพระคุณปู่ครับผม เอาพี่น้องครับผม เลขอ่าบ่หนาลงทุนนะพี่น้องเนาะปู่สายเขมรกัดจัดให้กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับก็มีหลายตัวอยู่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยว พี่น้องก็ไปไล่เบิ้งกันได้เด้อครับผม ส่วนที่เหลือก็เป็นเลขเด่นละพี่น้องเนาะบ่บ่เหลือบ่กี่หางหรอกครับผม แต่ว่าปู่จะให้อีกครั้งหนึ่งกับวันที่สิบสี่เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับผมสำหรับเลขบ่หนาลงทุนหรือว่า อ่าคนงบน้อยต้องดูนะพี่น้องเนาะครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขนถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สวัสดีครับ